ค่ะ ก็จากที่มีข่าวนะคะ คือหนุ่มออสเตรเลียเนี่ยอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ก็คือมี ภรรยาคนไทยอายุ สี่สิบห้า นะคะ ก็แบบบังเอิญเขาติดยาบ้า ก็เลยแบบเหมือนแบบเงินที่มีที่เคยแบบเหมือนขายบ้านได้อะไรอย่างเงี้ย แบบจากที่ออสเตรเลียนะ ถ้าจำไม่ผิด ก็แบบนางก็ไปผ่านหมดเลยค่ะ อืม แล้วก็แบบเขาก็เลยเงินมีเงินแบบติดกับติดกระเป๋าไม่เท่าไหร่เอง เออ ก็คือแบบเป็นอะไรที่น่าน่าสงสารมากนะ ทีนี้แบบ เอ่อ คนไทยที่อยู่ เอ่อ ออสเตรเลียเนี่ย ก็เหมือนได้ข่าวก็เลยแบบ เออ พยายามรวบรวม แล้วก็ช่วย ช่วยกันออกเงิน แล้วก็ส่งแบบซื้อตั๋วเครื่องบินกลับให้อะไรเงี้ย เพราะว่าเขาก็อายุ เจ็ดสิบสี่อ่ะ แล้วภรรยาก็ยังนะมันคือมัน มันเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นกับไอ้ยาบ้าเนี่ย คือไปยุ่งกับมันทำไมจ๊ะ ก็รู้อยู่แล้วว่าชื่อมันคือยาบ้านะจ๊ะ วันนี้เห็นไหม นี่เฟอร์นิเจอร์เจ๊ก็จะมีความสวยงามอร่ามหรูชมพูฟ้านะจ๊ะ เออ อะไรเงี้ย ก็นอกเรื่องนิดนึง <laughs> ค่ะ ก็แบบยาบ้ายาอะไรก็รู้ชื่อแบบมันก็นะ เพราะมันแบบทำลายชีวิตอะ คือถ้าหาทางออกไม่ได้นะ ก็คือออกออกกำลังกายไง หรือไม่ก็ออกออกกำลังกายไม่ได้ก็คือแบบ เออเหมือน เหมือนฉันเสร็จที่คาดผมไหมเธอเลิศไหม นอกเรื่องละ เออ อะไรเงี้ย คือแบบบางทีเจ๊ก็ต้องมีบ้างนะเว้ย คือแบบเติมอาหารใจ คือแบบเดินจงกรม ทำสมาธิอะไรเงี้ย อันนี้ก็แบบ เพราะว่าแบบอย่าลืมว่าเราเติมอาหารกาย แต่เราไม่ได้เติมอาหารใจนะ แล้วเราจะรู้สึกแบบเคว้งคว้าง ไม่งั้นคนเศรษฐีหลายๆคนน่ะเห็นปะ มีทุกอย่างเขาก็แบบทิ้งทุกอย่างไปบวชเพราะอะไรอ่ะ มัน มัน มันมีความสุขอยู่แต่มันต้องมีบางอย่างไง เขาจะต้องคอยเติมอยู่เลยเจ๊เหมือนกันนะ แบบเฮ้ย รู้สึกแบบดูหนังมาก เล่น TikTok มาก หรือ อ่า แบบอะไรอย่างงี้มาก รู้สึกบางทีแบบรู้สึกในใจมันรู้สึกแบบ เฮ้ย มันเหมือนวงวงเวงเวงว่ะอะไรเงี้ย ต้องเติมชาร์จแบตแล้วมันต้องมีบ้างนะ เออ อะไรเงี้ย อย่างแบบเจ๊ก็ไปเรียนสมาธิที่แบบโครงการจิตตานุภาพของหลวงพ่อวิริยะเนี่ยคือแบบดีมากเลยนะ คือแบบ คือเขาก็หกเดือนน่ะ เรียนเสาร์อาทิตย์ เก้าโมงถึงบ่ายสามอะไรเงี้ย แล้วก็ฟรีหมดทุกอย่างเลยนะ เออ แม้ทางอาหารก็คือเขาก็ ก็คือห้องเรียนห้องแอร์ด้วยอะไรเงี้ย ก็เออแบบ รู้สึกว่าหกเดือนเนี่ยเปลี่ยนชีวิตไปมากเลย ทำให้รู้สึกแบบ เออ บ้านเรา เรามีบ้านหลังใหญ่โตตามที่เราแบบใฝ่ฝันอะไรก็จริง แต่รู้สึกแบบก่อนหน้านี้มันแบบ มันเหมือนไม่ใช่อ่ะ แต่ตอนนี้แบบรู้สึกแบบ อยู่บ้านหลังเดิมแหละ แต่รู้สึกว่าจิตใจเรามีความสุขขึ้น แค่ในใจเราเต็มนะ ทำอะไรก็จะมีความสุข ไม่จำเป็นต้องคิดว่า เฮ้ย เรื่องพวกนี้มันเกี่ยวกับพวกคนโรคจิตเปล่า หรือคนมีปัญหาทางจิตเวช หรือปัญหาชีวิตไม่เกี่ยวนะ คือคนเราแบบว่าไม่จำเป็นต้องแบบ คือทุกคนนะ ต่อให้แบบ เอ่อ บอกว่าชีวิตเนี่ยแบบมี อ่า ไม่มี ไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะ แบบทุกคนก็ต้องแบบ หลายคนก็ต้องสร้างภาพอะไรอย่างเงี้ยนะ เจ๊พูดตรง แต่ต่อให้ดูมีพร้อมแค่ไหน เธอคือคนที่จะมีความสุขที่สุดคือคนที่ละกิเลสได้นะ ก็คือแบบ เอ่อ ทำไม ไปบวชไปอะไรเงี้ย ซึ่งบวชก็ยังละไม่ได้ไง เห็นปะ ซึ่งบวชนะจะบอกว่าพาหลายรูปนะ ก็ไม่มีการนั่งสมาธิ อืม ดังนั้นจึงจึงเห็นได้ว่า ทำไมพระต้องแบบทำผิดอะไรอย่าง เพราะพอไม่นั่งสมาธิมันไม่มีการสะกดกิเลสนะเธอ ให้ลดลดหน่อย เจ๊ก็ยังเป็นคนที่มีแบบ เนี่ยเห็นไหม ก็ยังมีความเป็นแบบ เวียงวังยมนาคก็คือแบบมีกิเลสอะไรบ้างอยู่นะเพราะว่าถ้าสมมติละได้หมดคงจะไปอยู่วัดป่าอ่าวัดวัดป่าวัดดอนอะไรไปนะจ๊ะอืมอืมอะไรอย่างนี้แต่ก็คือแบบเราก็ก็คือแบบเหมือนเหยียบเหยียบเรือสองแคมไง คล้ายๆว่าทางโลกด้วยทางธรรมด้วยอันนี้เรื่องจริงนะพระนะที่มีปัญหาเยอะเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคือเห็นหลายคนน่ะหลายหลายหลายรูปอ่ะคือไม่มีการนั่งสมาธิพระเอาไอ้เรานึกก็นึกว่าพระมีการนั่งสมาธิไม่นอกจากพระสายปฏิบัติอ่ะทีนี้ทำให้แบบเออท่านก็ไม่มีอะไรที่จะ entertain อ่ะเธอสวดมนต์อย่างเดียวเงี้ย มันก็ยังไม่ใช่นะเอาจริงๆแบบคือลองสวดอย่างเดียวดิมันก็สงบแต่สวดมนต์เป็นยาทาวิปัสสนาเป็นยากินก็คือวิปัสสนาก็คือแบบสมาธิเนี่ยเป็นอะไรที่แบบมันเติมจิตใจให้เราแบบเต็มเอี่ยมอะเต็มเปี่ยมอะเออ นั่นแหละมันทำให้เรามีความสุขทางใจแล้วเราก็รู้สึกแบบมีความสุขแบบ ทำอะไรก็สุขอะเข้าใจป่ะเออนั่นแหละก็ฝ่ายคิดกันนะจ๊ะ